ครับวันนี้จะมาบอกสูตรข้าวคุกกะปินะฮะ พระเอกหลักก็คือกะปิครับผมใช้กะปิอยู่สองชนิดนะครับ มี อันนี้เพิ่มสีสันนะครับอันนี้เพิ่มความหอมนะครับส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีกุนเชียงนะครับหอมแดง ถั่วฝักยาวนะครับ ไข่ไก่ หมูเพื่อจะนำมาทำเป็นหมูหวานนะครับ มาตักข้าวกันนะครับข้าวคลุกกะปินะครับ ข้าวคลุกกะปิก็จะหุงให้แข็งหน่อยนะครับ หนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยฮะถ้วยสามนิ้วนี่นะครับต่อหนึ่งท่านหนึ่งคนนะครับ ชั่งตักตวงทุกครั้งนะครับนี่ครับสิบสี่สิบห้าถ้วย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดถ้วยเรียบร้อยครับร้อยที่สุดนะครับ ก็บางๆอย่างนี้นะครับ ไข่ที่จะกินจะทานกับข้าวคลุกกะปินะครับ ครับจากนั้นก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับไข่ทอดเพื่อจะกิน แกล้มกับข้าวคลุกกะปินะครับเป็นไงครับสวยงามนะครับนี่กรอบเหลืองนะครับพอแล้วครับตอนนี้ เสร็จก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ คลุกคลิกนี้นะครับ จากนั้นก็คน ให้กะปิละลายนะครับ ละลายดีแล้วเราก็นำไปผัด เคี่ยวในกระทะอีกทีนะครับไปเรียบร้อยครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ละลายกะปิกับน้ำเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเคี่ยวไปคั่วในกระทะที่ เติมไปด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ เพิ่มความหอมให้มีเสน่ห์ในการกินการทานนะครับ เคี่ยว กะปิให้หอมก่อนนะครับก่อนที่จะนำข้าว มาลงผัดนะครับ ตอนนี้ก็จะลงข้าวแล้วนะครับข้าวคลุกกะปินะครับ กระทะยักษ์กระทะใหญ่ ครับ ลงไปคลุกเคล้ากะปิกับข้าวข้าวกันนะครับ ครับหลังจากผมคลุกเคล้าข้าวและกะปิข้าวกันเรียบร้อยก็จะปรุงรสนะฮะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลชูรส ซอสภูเขาซีอิ๊วขาวนะครับเดี๋ยวจะบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ขาดจะไม่ได้เลยครับ จากนั้นก็กระเทียมเจียวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยถั่วฝักยาวที่หั่นเป็นท่อนนะครับเพิ่มสีสันอรรถรสในการกินการทานนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวมาชิมรสกันอีกทีนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้คลุกข้าวคลุกกะปิก็ผัด ปรุงรสต่างๆเข้ากันเรียบร้อยมาชิมรสนะครับ อร่อยครับหอม เค็มพอดีหวานพอดีนะครับ หอมกะปิหอมกระเทียมเจียวนะครับขออนุญาตตักใส่กล่องไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็คือส่วนประกอบหลักของเคี่ยงอะไรนะแม่ เคี่ยงว่าไหมดิ เออเคี่ยงเคียงนะพูดไม่ค่อยได้นะครับเพราะบ้านนอกนะครับ เคี่ยงเคียง นี่ เออมันยากตรงไหนนะฮะตรงนี้ ก็จะมีหมูหวานนะครับ กุ้งแห้งแตงกวา มะม่วงผัดฝอยนะครับพริกขี้หนู หอมแดงทอดเจียวนะครับส่วนนี้ก็ กุนเชียงนะครับ ครับตอนนี้ก็จะตักแล้วนะครับข้าวคลุกกะปินะฮะจะใส่ไข่เจียวลงไป รองในถ้วยอย่างนี้นะครับ วันนี้ จากนั้นก็ตักข้าวลงไปอัดอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยก็จะนำมาครอบในกล่องนี้นะครับนี่ครับข้าวคลุกกะปินะครับ จากนั้นก็จะเติมเคี่ยง เคียงต่างๆนะครับลงไปนะครับ นี่ก็ข้าวคลุกกะปินะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่กล่องครับในกล่องก็จะมี หอมแดงเจียวกุนเชียงหมูหวานผลไม้นะครับ มะม่วงพริกขี้หนู มะม่วงสดนะครับ กุ้งแห้งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คใส่กล่อง ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ส่วนข้างในก็จะมีช้อนและส้อมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่องครัวกุ๊กศรีทำกินได้ทำขายรวยนะครับไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ